วันนี้ครับ วันนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์ หัวหน้าครับ นี่เมื่อเมืองรถไห่โอ้ย แต่มันเพื่อชีวิตเดี๋ยวเห็นว่าเมืองอูแล้วครับอูเรางามงามพญาหารมาเห็นจนนี่บ่กล้าเหยียบรถเข้าไป <laughs> ย่านอูเราห่าง หัวหน้า ได้คันนี้มาเนาะรุ่นไหน35รุ่น8ใช่ไหมไอ้แดน KOMATSU พอดีซื้อมาใหม่จะมาใช้งาน แล้วก็เป็นร้านที่ ซื้อมาตกแต่งแล้วก็ขายไปด้วยเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ก็เลยเรียกพ่อหารมาช่วยดูหน่อยรถมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โครงสร้างก็สวยงามนะครับ นี่ รุ่น PC 35 R-8 นะแดนมันก็พูดแค่นี้พอ วันนี้มากับหัวหน้าแดนกับหัวหน้าปังครับ เหมือนเดิม ทรงสวดทรงสวยงามครับรถคันนี้สวยมากเลยครับ อาหารก็มาวัดแรงดันต่ำนี่โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา มีระบบแรงดันสูงนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้เอา ปั๊มลงมาทำการโมดิฟายหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าใช้แค่นี้มันยังจวดจ้าดไม่พอ นะครับเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ส่งให้ช่างธงจัดการ เพราะอาหารก็ไม่ไหวถ้าจะซ่อมเองทุกวันนี้ ทำไม่ทันครับ ต้องให้ช่างธงช่วยกัน เดิมๆนะครับ ตัวนี้ สวยสวยไปมุดอยู่ตรงไหนไม่รู้รถเนี่ย ไอ้คนเนี่ยหัวหน้าก็สุดยอดจริงๆไปค้นหาเจอ <laughs> คนรู้จักการบอกนะครับ ก็เลยนี่ครับ ระบบรั่วซึมยังไม่มีนะครับ ก็มีกระบอกนี่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเดี๋ยวให้หัวหน้าเอา
เดี๋ยว
กระบอกไปทำเนาะ
เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเจอกัน
แล้วก็ไอ้ก็มีปั๊มให้เราอีกครับ ก็ ทำ บล็อกนิ้วเพจแลบหน้านิดนึงแค่นั้นเอง ก็จะได้สมบูรณ์ละโครงสร้างอย่างอื่นก็โอเคนะครับเนี่ย pressure ตัดไปที่ 2,000 PSI ก็เลยทำให้ระบบตัวเดินนี่เลี้ยวช้าหน่อยนึง อาหารก็แผนกชี้เป้านะครับ เพราะว่า หัวหน้าซื้อหยังก็เดี๋ยวมาสมรสอะไรกันบ่ได้ถามกัน ฮะ
ทางยากกาฬสินธุ์ครับ
ช่างยากาฬสินธุ์
ขายรถพร้อม
ขายรถขายทุกอย่าง แต่อูนี่สุดยอดครับนี่ครับ มีหลายอย่างเลยนี่เอาขออนุญาตรีวิวหน่อย
รถต่าง
ใครสนใจยังไงนี่ครับ นี่ ทุกคันที่จอดอยู่นี่นะขายนะครับ เนี่ย แต่ผมชอบใจจังอูเขาเนี่ยฮะ สุดยอดสุดยอดสะอาดสะอ้านจริงๆมีหลายตัวเหลือเกินนะครับ FC ก็ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ของช่างยาไว้ให้นี่ไทเกอร์ โอ้ยพออย่าหารเห็นแล้วคิดถึงรถคันเก่าจัง D4D คันก่อนที่ใช้อยู่นะครับสีน้ำเงิน ตอนนี้ลูกหลานเอาไปแปลงซะหรูแล้ว จำไม่ได้เลย นี่รถตักก็มี รถตักเอามาจากไหนวะเนี่ยย่าเจ้า
22ครับ
ซื้อโอ้ขายคือกัน
ขายได้ขาย22
โอ้ ครับครับเดี๋ยวใหญ่จะถ่ายรีวิวช่วยอีกทีนะ โอเคเนาะคันนั้นก็ไม่มีอะไรมีแค่ปั๊มเบานิดนึงปั๊มไฮดรอลิก แล้วก็ให้ช่างยาจัดการแล้วกัน เพราะพ่อหารต้องวิ่งไปชี้เป้าอีกที่อำนาจเจริญอีก 2-3 คนซื้อรถมาใหม่ด้วยกันนะโอ้โหหนัก ที่กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ ว่าตัวนี้ก็มีครับ รถ6 ล้อนี่ก็ พ่อหารก็ไม่รู้อะไรรุ่นไหนนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวก็จะให้เบอร์ช่างยาไป โอ้ แจ๋วแจ๋ว ไอ้ตัวนี้ช่างยาก็จะเอามาขุด แถวบ้านแถวอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างว่านะครับถ้าใครสนใจก็ขายเหมือนกัน ไม่ผิดหวังเลยครับคันนี้ ใครสนใจก็เสนอราคามา <laughs> เดี๋ยวรายละเอียดราคาก็ค่อยคุยกับช่างยาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะขายซื้อขายกันยังไง พยาหารก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับแต่ดูรถคันนี้โอเคนะครับโครงสร้างทุกอย่าง เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับหัวหน้ายาจะทำการ โมดิฟายให้สวยๆให้เนาะหัวหน้าเนาะทำสีให้ใหม่
ทำสีใหม่ โมดิฟายโอ้
เฮ็ดแล้วย่านบ่ขายอยู่นี่ย่านมักและย่านเก็บไว้อยู่นี่ประเทศ <laughs> โอเคนะครับเนี่ย
ราคาถือกันก็ขายคือเก่าแล้ว
ขายเนาะ ให้ไป หายากนะครับรถ สวยๆอย่างเงี้ย ราคาก็ค่อนข้างสูงมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับ เดี๋ยวพยาหารสิมาเยี่ยมกันอีกกันให้เพิ่นจัดการแล้วกัน สำหรับไฟนี้สวัสดีครับผม